ครัวพญาโว คนเชียงรายรู้ยัง แถวสันโค้งหลวงมีร้านนี้ จะสมคำโวไหม อร่อยไม่อร่อย ตามหญิงมาชิมกันเลย
วันนี้หญิงพาทุกคนมาที่ครัวพญาโวนะคะ เป็นร้านอาหารเปิดใหม่ที่หญิงเคยมากินร้านรอบนึงแล้วหญิงติดใจมากๆเลย เพราะว่าเขาอะจัดจานสวยอาหารอร่อย แล้วก็ราคาคือแบบไม่แพงเลยมาเลย เขาเป็นเจ้าของกนวัฒน์ขนมไทยด้วยนะคะ ตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ที่ร้านเดียวกันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโรงงานขนมด้วย แล้วก็เปิดร้านอาหารด้วย ขนมเนยกรอบอันนี้นะคะ ถ้าใครที่แบบว่าอยู่เชียงราย แล้วก็เคยไปร้านกาแฟหรือว่าร้านอาหารเคยได้กินแล้วก็ติดใจเนี่ย ตามมาที่ร้านครัวพญาโวได้เลยนะคะ
ร้านเขาอยู่ติดถนนสันโค้งหลวงเลยนะคะ หาง่ายมากๆ เยื้องๆกับซอยสันโค้งน้อยซอย สิบเอ็ด เลย ข้างหลังเขามีที่จอดรถด้วยนะ ในร้านก็มีรูปเจ้าของผ่านการอบรมกับเชฟระดับประเทศด้วย
ก็ระหว่างที่เรารออาหารอ่ะเขาก็แบบมีออเดิร์ฟมีขนมให้เรากินรอด้วยโดยอันเนี้ยให้ฟรีไม่คิดเงินเลยนะ ในแต่ละวันจะได้ไม่เหมือนกันวันนี้จะเป็นวุ้นกรอบค่ะ อร่อยอร่อย อื้อหืออันนี้เป็นเมนูแนะนำแล้วก็คือแบบว่าราคาโคตรทัชใจเลย หูมาแล้ว แบบว่าเยอะมากๆเลยคือแต่ละเมนูมาน่ากินมากๆ ไม่รู้จะสั่งเมนูไหนดีก็เลยแบบสั่งมาชิมหลายเมนูเลยนะคะ อันนี้นี่แบบว่าผัดไทยจัดจานคือสวยมากแล้วได้กุ้งมาแบบตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยสปาเกตตี้ขี้เมานะคะส้มตำอันนี้แกงฮังเลนะคะ ใครที่เป็นสาวกแกงฮังเลนะ อาหารเหนือนะ มีไข่ออนเซ็นด้วย พลาดไม่ได้ แล้วที่สำคัญนะคะ ในเชียงรายหากินยากมากๆ ก็คือเมนูนี้เลย เชียงดาผัดไข่ อันเนี้ยรู้สึกว่าในเชียงรายหากินยากมาก มันเป็นอาหารเหมือนอาหารพื้นเมืองไหมที่เป็นของคนภาคเหนือเนาะ มาเดี๋ยวเรามาชิมโอ้ดูสิ กุ้งคือแบบว่า ตัวใหญ่มากอืมน่ากินอืมอร่อยมาก อร่อยจริงๆนะเนี่ย ใครชอบกินผัดไทยต้องมาเลย ต่อไปมาลองชิมสปาเกตตี้ขี้เมาดูนะคะ ดูสิเขาให้กุ้งมาแบบตัวใหญ่ๆทุกจานเลยอ่ะ ดูสิน่ากินมากโอ้อร่อย อันเนี้ยเขาจะไม่ได้เผ็ดมาก ถ้าใครที่แบบว่าชอบแซ่บๆเผ็ดๆนะอาจจะต้องบอกเขานิดนึง เพราะว่ารสชาติเขาจะเป็นแบบกลางๆ แล้วซอสเขาเข้มข้นแบบกลมกล่อมเฮ้ย นี่หืม หืม นุ่มละลายในปากมากเลยอ่ะ โหน่ากินมาก
จานนี้พี่เจ้าของร้านใจดีแถมให้ ราดหน้าเส้นหมี่ลอยฟ้า น่ากินมากๆ
อืม อร่อยมาก นี่นะคะเป็นเมนูที่แบบว่าแนะนำมากๆ เป็นเมนูที่บอกว่า วัยรุ่นยุคใหม่ดีกว่า น่าจะไม่ค่อยรู้จัก เชียงดาผัดไข่ อืม อืม อร่อย เคยได้ยินเขาบอกว่าเชียงดาผัดไข่จะมีความแบบขมๆหน่อย แต่อันนี้หญิงกินแล้วรู้สึกว่าไม่ขมนะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นเมนูที่พี่เจ้าของร้านเขาแนะนำมาบอกว่าอันเนี้ยลูกค้าสั่งเยอะมาก ถ้ามากินยังไงก็ต้องลองสั่งดูนะคะ เป็นปลานิลผัดขึ้นช่ายค่ะ อืม หืม ร้านเขามีทั้งของคาวแล้วก็ของหวานเลยนะคะ ใครที่อยู่แถวสันโค้งหลวงแวะเข้ามาชิมกันได้เลยนะ ครัวพญาโวอร่อยสมคำโวจริงๆค่ะ มาตามกันนะทุกคน บ๊ายบาย